สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรนะคะ เมนูวันนี้นะคะก็จะเป็นเมนูทอดมันข้าวโพดนะคะ ก็จะมีถั่วฝักยาวนำมาหั่นฝอยๆผสมลงไปด้วย นี่ค่ะก็จะมีไข่1ฟอง แล้วก็พริกแกงเผ็ดนะคะ นำมาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เมนูวันนี้นะคะก็จะเป็นเมนูกินเล่นก็ได้ กินกับข้าวก็อร่อยนะคะ ก็จะมีเครื่องแกงเผ็ดผสมลงไปด้วยนะคะ พร้อมด้วยไข่ เราก็มาปรุงรสกันด้วยซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย นี่นะคะเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ ปรุงรสตามใจเราชอบเลยจ้า นี่นะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ เมนูวันนี้นะคะ สมพรใช้ข้าวโพดขาว นี่จ้า แล้วก็ นำมาผสมกับแป้งทอดกรอบนะคะ เราก็ใช้แป้งทอดกรอบนะคะ ใส่ลงไป ละลายให้เข้ากันนะคะ แป้งอันนี้นะคะเราจะใช้มากใช้น้อย ก็แล้วแต่ความชอบนะคะคนให้เข้ากันเลยจ้า เติมน้ำลงไปนิดนึงนะคะ แต่เราอย่าใส่เยอะนะคะ ใส่เยอะเดี๋ยวแป้งจะเหลวไป นี่นะคะเราก็ละลายแป้งให้ได้แบบนี้นะคะ แล้วก็นำข้าวโพดที่เราหั่นไว้นะคะ มาใส่ลงไปเลยจ้า ข้าวโพดอันนี้นะคะ สมพรก็หั่น บางๆนะคะ ตามด้วยถั่วฝักยาวหั่นฝอย นำมาคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยจ้า นี่นะคะ คนให้เข้ากันเลยจ้า ถ้าแป้งน้อยไปเราก็เติมแป้งได้นะคะ นี่จ้า ผสมออกมาก็จะได้แบบนี้ แล้วเราก็ใส่ ใบมะกรูดหั่นฝอยลงไปนะคะ ใครชอบเผ็ดเราก็เติมเครื่องแกงเผ็ดให้เยอะหน่อยนะคะ แต่วันนี้สมพร ชอบเผ็ดไม่เยอะนะคะ ใส่ลงไปนิดเดียว นี่จ้า ไปเลยจ้า เราไปทอดกันเลย นี่นะคะ เราก็ใส่น้ำมันลงไปแบบนี้ น้ำมันร้อนนะคะ เราก็ตักข้าวโพดใส่ลงไปเลย เราจะใช้แผ่นเล็กๆแบบนี้นะคะ ใช้ช้อนนะคะ ตักลงไป ทอดให้เหลืองให้กรอบนะคะ ทอดมันข้าวโพด นี่จ้า เราก็จะได้แผ่นแบบนี้ เปิดไฟอ่อนนะคะ นี่นะคะกลิ่นหอมข้าวโพดนะคะ ก็เป็นอะไรที่สมพรชอบกินอยู่แล้วนะคะ นี่จ้า เริ่มเหลืองแล้วนะคะ เราก็กลับ ให้เป็นแผ่นๆแบบนี้เลย ข้าวโพดขาวนี้นะคะนำมาตำๆแล้วก็นำมาทอดเหมือนที่สมพรเคยทอดไปแล้วนะคะ วันนี้ก็นำมา ทอดมัน กินเล่นได้นะคะ จิ้มกับ น้ำจิ้มไก่นะคะ นี่จ้าเริ่มเหลืองแล้วนะคะ เราก็ทอดไปเรื่อยๆเลยนะคะ วันนี้อากาศครึ้มมากเลยฝนตกลงมาปล่อยๆ อากาศดีมากๆเลยวันนี้นะคะ บ้านเพื่อน บ้านใครฝนตกบ้างไหมเอ่ยวันนี้ นี่จ้า น่ากินนะคะ อร่อยอร่อยจ้า เป็นข้าวโพดหวานจะอร่อยกว่านี้นะคะ วันนี้ได้ข้าวโพดขาวมา ก็ ต้มไปบ้างแล้วนะคะ ก็แบ่งมาทอด นี่จ้าเราก็จะได้ทอดมันเหลืองๆน่ากิน กรอบๆแบบนี้นะคะ นี่จ้าเสร็จแล้วนะคะไปเลยจ้าเราไปใส่จานกัน นี่นะคะเราก็จะได้ข้าวโพด นี่นะคะทอดแบบนี้ พร้อมใบมะกรูดนี่นะคะ ใครมีข้าวโพดก็ลองนำมาทอดแบบนี้นะคะ กรอบมากเลยนี่นะคะ ทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ วันนี้สมพรก็นำมาฝากนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นี่นะคะ ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ อร่อยมากๆเลยจ้า คลิปหน้าสมพรจะมีเมนูอะไรมาอีกก็อย่าลืมติดตามรับชม สวัสดีค่ะ